กระเป๋าเงินฉันหายไปไหนเนี่ยฉันมั่นใจเลยนะว่ามีคนเอาไป
คุณใจเย็นก่อนนะคะ
คนสมัยเนี้ยมันไว้ใจกันไม่ได้
ฉันเปล่านะคะ
พี่จะโทรแจ้งตำรวจนะ
แม่ค้ารองเท้าคู่นี้ราคาเท่าไหร่
เอ่อคู่นั้นพันห้าจ้ะเหลือคู่เดียวแล้วนะ
แล้วถ้าคู่นี้ล่ะแพงไหม
โอ้โหคู่นั้นไม่แพงเลยจ้ะน้องสองร้อยห้าสิบบาท
งั้นฉันเอาคู่นี้แหละจ้ะ
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวพี่ใส่ถุงให้นะคู่นี้สวยมากบอกเลย
กระเป๋าเงินฉันกระเป๋าเงินฉันหายไปไหนเนี่ยนี่เธอ
คะ
เห็นกระเป๋าเงินฉันไหมใบสีเขียวๆที่มีรูปดอกไม้อยู่ข้างหน้าน่ะ
กระเป๋าเงินคุณ ไม่มีนะคะ คนทำตกไว้ที่อื่นหรือเปล่าคะ
จะเป็นไปได้ยังไงตอนฉันเดินเข้าร้านมาฉันยังดูกระเป๋าเงินฉันอยู่เลย
เกิดอะไรกันขึ้นคะกระเป๋าเงินใครหายหายที่ไหนเอ่ย
ก็กระเป๋าเงินฉันนะสิหายที่ร้านคุณเนี่ยฉันมั่นใจเลยนะว่ามีคนเอาไปถ้าไม่อย่างนั้นมันจะหายไปไหนล่ะ
เออฉันว่าคุณใจเย็นก่อนนะคะ
จริงค่ะ
จะให้ฉันใจเย็นได้ยังไงล่ะคะนี่เมื่อของฉันหายอะ
ขอโทษนะครับ พอดีผมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน คนสมัยเนี้ยมันไว้ใจกันไม่ได้ เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย พี่ว่าน้องอ่ะเปิดให้เขาดูไปเลย
นี่ทุกคนคิดว่าฉันเป็นขโมยงั้นเหรอ
น้องเปิดให้เขาดูเถอะค่ะเรื่องจะได้จบแล้วอีกอย่างจะได้พิสูจน์ได้ไงคะว่าน้องไม่ได้เป็นคนเอาไป
งั้นก็ได้ค่ะ
เอามานี่ฉันดูเองนี่ไงกระเป๋าเงินของฉันแหมแต่งตัวก็ดีไม่คิดเลยนะว่าจะเป็นคนแบบนี้
ฉันเปล่านะคะ ฉันไม่รู้ว่ากระเป๋าเงินของคุณมาอยู่ในกระเป๋าของฉันได้ยังไง เชื่อฉันนะคะทุกคน
เงินฉันหาย ฉันจำได้ว่า เงินฉันอยู่ในนี้ห้าพัน เงินฉันหายไปไหนเธอเอาไปใช่ไหม
ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆนะคะ ให้ฉันสาบานก็ได้ ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆ
น้อง รีบเอาเงินคืนพี่เขาไปเถอะไม่อย่างนั้นอ่ะพี่จะโทรแจ้งตำรวจนะ
เออ พวกคุณใจเย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโทรแจ้งตำรวจเลย มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้
ไม่ได้ครับ ถ้าน้องไม่ยอมรับผิด พี่จำเป็นต้องแจ้งตำรวจ ไม่อย่างนั้น น้องเขาก็จะทำแบบนี้กับคนอื่นไปเรื่อยๆ
จะเอาเงินคืนฉันดีๆหรือจะไปโรงพัก
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
แค่เนี้ยก็สิ้นเรื่อง เอาคืนไป ส่วนคุณ วันหลังอ่ะหัดดูแลความปลอดภัยลูกค้าดีๆนะ จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกส่วนรองเท้าฉันไม่เอาละ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกค้า
อะไรอีก ฉันเสียเวลามานานแล้วนะ
ฉันเพิ่งนึกออกค่ะ ว่าที่ร้านมีกล้องวงจรปิด เปิดดูกันก่อนไหมคะเผื่อเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
ล้อเล่นหรือเปล่า ร้านเก่าๆแบบนี้จะมีกล้องวงจรปิดได้ไงล่ะ เห็นไหมไม่เห็นมีเลย
นั่นไงคะ ฉันซ่อนกล้องวงจรปิดไว้ในตุ๊กตาตัวนั้น ถ้าคุณไม่สารภาพ ฉันจะเอาหลักฐานทั้งหมดไปให้ตำรวจนะคะ
เดี๋ยวก่อน ที่ฉันเป็นผู้เสียหายนะ ทุกคนลืมไปหรือเปล่า
ฉันก็ต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันเหมือนกัน เปิดเลยค่ะพี่
ได้ค่ะน้อง รอสักครู่นะ ตำรวจกำลังเดินทางมา
ผมไม่เกี่ยวนะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อนสิพี่ เดี๋ยวก่อน เอ่อคือ ฉันก็มีธุระเหมือนกัน งั้น เงินเนี่ย ฉันไม่เอาละ
โห หากินกันง่ายเกินไปหรือเปล่าพี่ หนูต้องขอขอบคุณพี่มากนะคะ ที่ช่วยหนูไว้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
แล้วคุณพี่ทำไมไม่เอากล้องวงจรปิดมาให้ดูตั้งแต่แรกล่ะคะ
เออ จริงๆแล้วร้านพี่ไม่มีกล้องวงจรปิดหรอกค่ะ พี่ดูท่าทางของน้องแล้วไม่น่าจะเป็นขโมย พี่ก็เลยลองใช้แผนนี้ดูนะคะ
อืมค่ะ หนูว่าคุณพี่น่าจะติดกล้องวงจรปิดไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้คนเรามันไว้ใจกันไม่ได้
อืมก็จริงอย่างที่น้องพูดแหละค่ะมิจฉาชีพมันมาหลายรูปแบบ ยังไงน้องเองก็ต้องระวังด้วยนะคะ
ค่ะ อืม